ยันพรุ่งนี้มาเดศาสตร์ คอนเซ็ปต์อยู่ยันพรุ่งนี้
ไปไหนดีนัด ไปไหนดี
พี่เอาไงกับมันเนี่ย พูดกันเนี่ยละมาเด
ไม่กล้าวัดหรอกกลางอะไรสาระนะ เราจะไปไหนดีนัดเราจะไปไหนดี
ที่เราต้องไปบีเท่านั้น
ไอ้เหี้ยยิงแฮกกลางยิงแฮกแอลไอ้เหี้ยตรงนี้ทำนานเลยนะ
ไม่รู้พี่มันไม่มีที่ไป
เฮ้ยเราก็อยู่ฐานก่อนไง
มา
ไอ้เหี้ยบอง
เออ
ไปนัด
พี่มาเร็วเอาไปฟังเสียงกัน
มาแล้วมาแล้ว
เจ็บ
หรอกเชื่อดิ
เออ
ขนาดนี้
ว่างว่างนัดไม่มี
คงจะไม่ไหว จำตามไม่ได้
ไม่ได้พกเฮ้ยบอม
ที่บอกไว้ในสัญญา จะเสร็จแล้ว
กี่วิกี่วิ
ติดตั้งอยู่ ไม่ต้องตามหา
พี่ตามหาผมไม่ได้ตามหาเนี่ย
ไอ้ นกขุยที่หวายแล้วเคย
ไม่น่า
เอ้ยมันต้อง new folder ไหนวะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่แล้ว
ไม่รู้นิวโฟลเดอร์ไหนแต่แม่งยิงหัวกูหลุดแค่นั้นแหละ
new folder หนึ่งนี่
ไปเอไปเอไปเอไป
วิ่ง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 
โกโก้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 
บับปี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 
โกโก้โกโก้โกโก้โก
กำลังติดตั้งเดี๋ยวมาใหม่
กี่ชั่วโมง
แม่งที่ได้ติดตั้งเป็นชั่วโมง พี่มันอยู่ในเอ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 
วิ่งมาชนแล้ววิ่งมาชนแล้ววิ่งมาชนแล้ว มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันตาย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 มันเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยว64
ไอ้พี่57เว้ยเดี๋ยวพี่วางให้พี่วางนี่นะ
โอเค
มีปะมีปะ
ไม่รู้พี่ผมปาระเบิดควันมองไม่เห็น
ฟ้าแม่มึงอะ นัดมาแล้วนะพี่
ไอ้ที่มันยิงควยเลยไอ้สัตว์ มันอยู่ไหนพี่
อยู่บนอยู่บนอยู่บนห้องไม้ห้องไม้
ไม่วัดไม่ต้องวัด ให้ผมปล่อยผมปล่อยผมปล่อยผมแค่นั้น
ได้เลยน้อง อยู่ห้องไม้อยู่ห้องไม้ เออนัดเอออุ้ยเจ็บเจ็บโอ้
อุ้ยเจ็บเจ็บดิจุกจุกดูดูดูยิงดูยิง
โห
จังจังกึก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 
เอ้ยแต่
แค่นั้นแค่นั้นไอ้สัตว์แค่นั้น
อะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์เขาบอกแล้ว เน้นปากบอกแล้วเน้นปากไม่เน้นยิงพูดกันนั่นแหละ มุดไปเองมุดไปเองมุดไปเองหนึ่ง
อุ้ยดันหน้ากู
ไป เหี้ย ยังไม่ได้คิดอ่ะไอ้ยี่ขี้โกงไอ้สัตว์
ไอ้ขี้กูว่าปืนของจริงมาแล้วนัด ไปไปแอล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 
พี่ดูฟังหน่อยผมมุดว่าผมมุดว่าพี่
กูไม่ทันแล้วกูวิ่ง ไปดูฮะ มีวิ่งไปเชื่อมวิ่งไปเชื่อมตัวนึงวิ่งไปเชื่อมตัวนึง
มาดิเฮียมาดิสัตว์
เออ พิมพ์ในแคนไปนัดพิมพ์ในแคนก่อนนัดพิมพ์ในแคนก่อน
เฮีย ไม่ได้เฟี้ยวอะไรพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน
เออเชื่อ
เดี๋ยวพิมพ์ก่อนกดยังไงวะพี่
กด F4 F4 ไปนัดวางอีวางอีวางไป ยิงทำพี่อะไรไม่ฟันนะ อยู่ไหนอยู่นะ
ไม่รู้อ่ะ ยิงเฉยๆ เจ้าผมปะมันมาหลังเอเว้ย
พี่ดักอยู่
อุ้ยสะดุ้งเลย <laughs> ปืนเหี้ยอะไรปืนเดินสำเภาเลยนะ
ดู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  ดู
เอ้ยไปบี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 
ไป
ไป
เข้า L หรือเข้ายาว
ไม่ เข้ายาวเดี๋ยวเข้ายาวเดี๋ยวเข้ายาว
ยาวยาวเหมือนที่กูโดนยิงหัวเมื่อกี้อะนะ
เออพี่ไปเลยกลัวอะไรวะ
นัดมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมาแล้ว ไอ้นัดยิงมันนัดยิงมันเออ
เหี้ยเออ
นัดพิมพ์นัดพิมพ์นัดพิมพ์
พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน
เออสเปคสเปค
พี่วิ่งดิพี่วิ่งดิ
ไปดิ มันกินแอลการที่เขาหัวอุ่นๆวะ
L
นั่นเซ็ตถังขยะถังขยะ
นี่เดี๋ยวผมเองผมเองผมเอง
เดี๋ยวพี่วางให้เดี๋ยวพี่วางให้มึงดูไว้นะถ้ามันมาแล้วบอกพี่วางอยู่
ไอสัตว์ยิงพ่อมึงเหรอฮะไอปัญญาอ่อนมันนี่เดี๋ยวเราโดน
ไอ้เชี่ยเออ
พี่โดนลูกโป่งไปทีโดนลูกโป่งไปทีเอาไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเออ
ไอ้เหี้ย ไอ้แม่งอะไรวะ
Bomb defused.
แม่งคนตุยๆเลยว่ะแม่ง
แล้วดูให้ชัดดิ
Mission fail.
เอเบเร็ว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 หา
วิ่ง วิ่งอยู่มึงไม่กูดูกลางก่อนเหรอวะ
เอ้าเฮียชิบหายแล้ว
กูวิ่งมาแล้วด้วย กลางตัวนึงเอ้ยเหี้ยนะ
สัตว์เจอ
มาแล้วมาแล้วเออเดี๋ยวมันเจอ
ไม่มาหน่อยวะ
มาเอมาเอมา
ปืนเฮียอะไรยูซี่มันแรงจังวะไอ้สัตว์ ยูซี่มันแรงจังวะ
Mission fail.
พี่ผมถามจริงนะยูซี่แม่งโคตรแรงเลยวะ
ไอ้เหี้ยปืนมันขี้โกงมากเลยด้วยปืนกระบอกนั้นอะไปไหน L ปะ L ปะ เชื่อดิว่าระดับ
พี่ปืนแม่งโคตรแรงอ่ะไอ้ที่แรงชิบหายอ่ะ
เดี๋ยวมันก็เอามาขายใหม่นะไปเอากันไปเอาดู
คุยเจอกูยัดแน่เหี้ยเฟี้ยวเหรอ
ไม่มีไม่มีนัดมาดูนัดมาดู ไม่มีไม่มีวางฟรีได้เลยเนี่ย ไปยิงตัวยาวก่อนไหมพี่ว่าอยู่ยาวตัวหนึ่งไหม
นี่ไงสัตว์คุยเลยอ่ะ
<laughs> ไอ้เชี่ยเออ พี่วางอ่ะพี่วางอ่ะ
Bomb has been planted.
ปล่อยหน้าที่ผมให้ผมเก็บสองผมพูดแค่นี้
ได้เลยพี่แอบตรงนี้ฮะ มันมาแล้วบอกกันมาแล้วบอก ระวังยาวด้วยนะเว้ย
ผมไม่เจอมันมองไม่เห็นนี่ UL UL คุยแล้วกูยอมโดนระเบิดคุยแล้วมาดิ มาดิเฮ้ยเออ
Head.
เอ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 
ไปอยู่ไปอยู่เดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวพี่
ไปลงไปเชื่อมดีกว่าไปเชื่อม
ดูกลางให้
โอ้โห ไม่เล่นแล้วสัตว์เหยียดแม่แรงชิบหาย เล่นบาเลตดีกว่า ที่ปืนแม่งโคตรแรงอ่ะปืนที่อะไรไม่รู้ยูซี่ไม่เคยเห็นแรงขนาดนี้
เออโปรเฮีย มันเพิ่งมาใหม่มันเพิ่งมาใหม่มันไม่ใช่ UC เว้ยมันคือ T77 ด้วยเออมันเป็นปืนกระบอกใหม่
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยนี่โคตรแรงเลย
ไอ้ กูเดินตก นั่นคิดว่ามันอยู่ไหนวะ
ที่มันแรงไปเว้ยพูดตรงเลยแม่งแรงไปเว้ย
มันแรงไปวะอุ๊ย
เดี๋ยวนี่สัตว์ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไงเป็นไงเออไอเชี่ยเออพิมพ์ไปแล้ว <laughs> พิมพ์ไปเชี่ย
ผมเอาปืนของจริงพระนครของแดงเหนือแดงดินแดง
ปืนอะไรวะปืนอะไรวะ
เหนือใต้ออกตกหมดละ
ไอ้เหี้ยบาเลต มาแล้วนัดมุดไปแล้วมุดไปแล้วมุดไปแล้ว เฮ้ยนัด L L มันไม่ค่อยคุมเลยเว้ย
มาแล้ว
เสร็จแล้วเหรอปัง
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบ้องบ้องบ้องไอ้นัดไอ้นัดเราอยู่ฐานไว้7
ไม่อะไร
นาทีรอไป
ถ้าผมว่าผมขึ้นมาเว้ย
อัปเดตอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวพี่
ที่ผมดิ
เดี๋ยวอัปเดตเสร็จเดี๋ยวมา
เหี้ยอัปเดตเป็นชั่วโมง
ไอ้เหี้ยนี่อัปเดตเป็นชั่วโมงไม่ใช่กูอัปเดตแป๊บเดียวไม่ถึงอะไม่ถึง1 นาที
ไอ้เหี้ย นัดมึงดูยาวไอ้ยมึงดูฝั่งนู้นนะเดี๋ยวพี่ดูฝั่งนี้ให้โอเคปะ
โอเค
รอไปเราจะดูดิว่า7 นาทีเนี่ยเขาจะทนกับเราไหวเปล่า
ที่ผมไปละ
อะไร ไปไหนอะ ไปไหน
ตอบแม่งก่อน มันจะได้อยากยิงมันจะได้อยากยิง
ไอ้เหี้ยเออ นัดบัฟอีกดินัดบัฟอีกดิ มันยังไม่มา โคตรปากดี
นี่อ่ะจริงวะเราเดินไปยาวไหม
จะย่องไปอะ เฮ้ยเราลั่งดองไงว่า5 นาทีมันจะเป็นยังไง
อ๋อเป็นแผนนี่มาดิพี่มาดิ
เออ ก็มันดักอยู่ในยาวเว้ยนะเชื่อพี่ปะล่ะ
ผมไม่กลัวหรอกแค่นั้นอะ
ให้พี่นำไหม
ผมให้ผม
กลัวตาย มีปะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่รู้ไม่รู้
ไปไป เช็คขวานะเช็คซ้ายก่อนเช็คซ้ายทางหน้าต่างก่อน <laughs> กูไปพิมพ์ในแคสทำไมวะ มีปะมีปะ
อุ้ยเชี่ยเมาส์ซูมเบลเบิลนี่เฮียซูม double
มีปะนัดมีปะ
ไม่มีไม่มีไม่
ย่องย่องไปนัดย่องย่องไป
พี่เหมือนกูโดนเลยว่ะ
ทำไมวะ มึงเห็นนะ ไม่มีนัดไม่มีใครไม่มีใครเข้าหลุมเข้าหลุม ว่าในกล่องหลังกล่องมีเว้ยหลังกล่องมีกล่องด้านบนหัวเราเนี่ยนัด บนหัวเออว่ามีแน่เว้ยคนหนึ่งอะไอ้ที่นี่แม่งเออมึงเชื่อกูดิ
ใช่หรอ สักแป๊บนึงปาดหมดแล้วกูสะดุ้งเลยนะพี่
<laughs> เฮ้ยไม่มีไม่มีนัดไม่มีเอาไงต่อ
นี่เจอมุมนี้เจอมุมนี้เจอมุมนี้ผม
นั่งแอบในบีกันปะ นั่งแอบกันเฉยๆวะ เราเวลาใกล้หมดแล้วเราค่อยวางไงนัด
ไอ้
ดูดูนะเดี๋ยวพี่ดูยาวให้ ทำไมไม่มาดูยาวอะ
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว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 
พี่ไปอยู่บนนั้น นี่
Red team win.